บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายพิศพล ภูสินันทกุล โอลิพิศพล สามหนึ่งสอง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. นมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho อาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิเพเหวะอรหันเตหิทาสหิจโลกตาตุหิเทวตาเยปเยนะสันนิปฏิตาหันติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาอัตโกจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวนังอิตถาโหสิ อายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ เพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปเยนะสันนิปฏิตาหันติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาจันนุนามยามปิเยนะภควาเทนุปสังขเมยามะอุปสังขมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาไสยมาติอัตโกตาเทวตาไสยธาปีนามาภารวาปุริโสสัมมันจิตังวาพหังปสารยปสาลิตังวาปหังสัมมิเชยะอิวะเมวะสทาวาเสสุเทเวสุอันตรายหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวันนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตรัมหาอิมังธรรมสมยังทากิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตะปิกโวสมาทหังสุจิตังอัตโนชุกมะกังสุสาราทิวาเนตานิคหิตวาอินทริยานิลาคันติปันทิตาติ อาตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเขตวาคังอินทาคีลังอุหาจามาเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาสังอภาสิ เยกิจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันติปาจภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเร เล สันติติ อาตโกภควาภิกขุมันเตสีเยปเยนะภคเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหุนติตถาคตังตาสนายาภิกขุสังกัญจา เยเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทธานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามาย วะเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงสยธาปีไมหังเอตลาหิเยเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทธานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามาย วะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติสยธาปีไมหังเอตลาหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตสะทุกัง มนะสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควาโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทาโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตสิตาเยสิตากิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาพุทุสีหาวาสันลินะโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสันนมะนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอัมตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละโหยานังอามนุสานาทัสนังอเปเกสตามาทาคุงสหัสสังอัฏฐสัตริงอุตังเอเกสหัสสานังอามนุสานามัทาสุงอเปเกนันทมัทาคุงทิสาสภาพทาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววาคิตวานะจักขุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสตสหัสสาวยัคคาภุมากปิลวัฏวาอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังจัตหัสสาหิมาวตายาคานานัตตวนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายาคานานัตตวนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายาคานานัตตวนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังวิสามิตาปัญจสตายาคานานัตตวนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยาคานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจาติสังราชาทัตตลโทปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตัสสะภหโวอินทนามามะพราอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจาติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตัสสะภหโวอินทนามามะพราอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตัสสะภหโวอินทนามามะพราอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะมหาโวอินทนามามะพราอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังตตารัตโตทักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปักโคกุเวโรอิตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถันละมนาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจานิกาสตามายากุเทนตุวิเทนตุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโทจะกินุคันตุนิคันตุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสุโคอาคูปัญจสุโคเจวะปิมพลูสิริวัส สุริยวัชชสาอิเตตัญเยจราชาโนคันธภาสราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูณภาสานาคาเวสาลาสาตัจกากัมภารัสสตราคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตารัตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนะปัจฉปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสีสุปันนโตเคมามากาสิพุทโธสันนาหหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง